สวัสดีครับพี่ๆ นะทุกคนนะครับ นี่ก็จะส่งบอนเต่าด่างให้พี่คนหนึ่งครับ เขาทักมาก็แช่น้ำไว้อยู่นะครับ เนี่ยครับ พรุ่งนี้ค่อยส่งนะครับ นะครับ ก็เพิ่งไปขุดมาจากป่านะครับ เพิ่งลงมาก็ถ่ายไว้ครับ เนี่ยครับ บอนเต่าด่างครับ มันสวยงามนะครับ เนี่ยครับ ใบเขาเหมือนเสื้อทหารเลยครับ นะครับ ใบเขาตัวสมบูรณ์ ตัวไม่สมบูรณ์ครับ นะครับ ตัวไม่สมบูรณ์ก็มีครับ นะครับ เขานั่นครับ แต่มันก็หลายต้นครับ สวยงามครับ นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ส่งให้พี่เขาพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยครับ เอามาปลูกเล่นๆ ครับ มันสวยงามครับ สี่ต้นครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ